เรื่อง เด็กชายระวี ชางการ์ ชาติก่อนถูกฆาตกรใช้มีดโกนปาดคอ นายศรีจาเกตวาประสาท มีอาชีพเป็นช่างตัดผม อยู่ที่อำเภอชหิปติ เมืองคณอุช แคว้นอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย เขาเป็นช่างตัดผมที่มีร้านตัดผมเป็นของตัวเอง และนับเป็นผู้มีฐานะหลักฐานมั่นคงคนหนึ่งของอำเภอที่เขาอยู่ นายศรีจาเกตวาประสาท มีลูกชายเพียงคนเดียว อายุได้ 5 ขวบ ชื่ออโศกกุมาร มีชื่อเล่นว่ามุนนา มุนนาเป็นสุดที่รักของพ่อแม่ เนื่องจากเป็นลูกชายเพียงคนเดียว ดังนั้น เด็กน้อยจึงได้รับการเอาอกเอาใจจากพ่อแม่เป็นพิเศษ มุนนามักได้รับการตามใจแทบทุกอย่าง อยากได้ของเล่นอะไร พ่อแม่ก็ขวนขวายหามาให้ มุนนาจึงนับเป็นเด็กที่โชคดีกว่าเด็กๆ อีกมากมาย ที่เกิดมาในครอบครัวยากจน ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของอินเดีย วันที่ 19 มกราคม 2494 มุนนาเล่นอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเปิดเป็นร้านตัดผมของพ่อ และกำลังกินขนมอยู่ ส่วนนายศรีจาเกตวาประสาทกำลังตัดผมให้ลูกค้าที่ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ กระทั่งลูกค้าคนสุดท้ายตัดผมเสร็จ นายศรีจาเกตวาประสาทจึงออกมาดูลูกชาย ปรากฏว่าไม่มีมุนนาเล่นอยู่ตรงหน้าบ้าน ผู้เป็นพ่อจึงออกตามหาในละแวกใกล้เคียง แต่ก็ไม่พบตัว คราวนี้ นายศรีจาเกตวาประสาท รีบบอกให้เมียและญาติพี่น้อง แยกย้ายกันออกตามหาลูกชายวัย 5 ขวบ ตระเวนสอบถามบ้านใกล้เรือนเคียงจนทั่วไป และสอบถามทุกถนน ก็ไม่มีใครพบเห็นเด็กชายมุนนา นายศรีจาเกตวาประสาท ลนลานเข้าแจ้งความต่อตำรวจ จึงมีการระดมคนออกค้นหามุนนาเป็นการใหญ่ ในที่สุดก็พบมุนนา ในสภาพสยดสยองที่หาดทราย ริมฝั่งแม่น้ำใกล้กับวัดจินตมินี นั่นคือ มุนนากลายเป็นศพไปแล้ว เด็กน้อยถูกฆาตกรลึกลับ ใช้มีดโกนเชือดคอแล้วหั่นจนหัวขาด มันนำเอาร่างและหัวของเด็กไปฝังกลบในทรายริมหาด โดยแยกฝังเป็นสองแห่ง นายศรีจาเกตวาประสาท และภรรยาเศร้าโศกเสียใจ ที่ลูกชายคนเดียวถูกฆ่าตาย แทบว่าจะตายตามไปด้วย ตำรวจได้สืบสวนหาสาเหตุที่เด็กชายมุนนาถูกฆ่าตาย เป็นที่น่าสงสัยว่า ญาติทางฝ่ายบิดาคือนายศรีจาเกตวา อาจจะว่าจ้างฆาตกรฆ่าเด็ก เพื่อหวังมรดกของนายศรีจาเกตวา เมื่อถึงแก่กรรมลง ตำรวจได้พยายามสืบหาตัวฆาตกร ในที่สุดก็มีพยานเห็นนายชวาหาร มีอาชีพเป็นช่างตัดผมรับจ้างตัดทั่วไป กับนายชตุริคนรับจ้างซักเสื้อผ้า พาเด็กเดินไปด้วยกัน บุคคลทั้งสองนี้ รู้จักสนิทสนมกับเด็กชายมุนนา และนายศรีจาเกตวาประสาท พ่อของเด็กด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าจับกุม นายชวาหารกับนายชตุริ ในข้อหาฆ่าเด็กชายมุนนา จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายชตุริรับสารภาพ แต่นายชวาหารปฏิเสธ เมื่อถูกส่งตัวฟ้องศาล นายชตุริกลับให้การปฏิเสธ เนื่องจากขาดพยานหลักฐาน ยืนยันว่าจำเลยทั้งสองเป็นผู้ฆ่าเด็กชายมุนนา ศาลจึงพิจารณาตัดสิน ปล่อยจำเลยทั้งสองเป็นอิสระในที่สุด อีก 6 เดือนต่อมา ภรรยาของนายศรีบาบูรามคุปตะ ซึ่งตั้งครรภ์แก่ได้คลอดบุตรชาย ในเดือนกรกฎาคม 2494 ทารกน้อย มีรอยแผลเป็นติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ตรงลำคอด้านหน้า คล้ายรอยถูกมีดเชือดลำคอด้านหน้า ยาวเกือบจรดลำคอด้านหลัง พ่อแม่และคนในครอบครัว ต่างก็แปลกใจ ที่ลูกน้อยมีรอยแผลเป็นประหลาดนี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเพราะเหตุใด เด็กจึงเกิดรอยแผลเป็นขึ้นที่รอบคอได้ นายศรีบาบูรามคุปตะ ตั้งชื่อลูกชายตัวน้อยๆ ว่าระวีชางกา เมื่อระวีชางกา เติบโตจนอายุได้ 2-3 ขวบ เริ่มพูดได้ชัดถ้อยชัดคำ เด็กก็ทำให้พ่อแม่เกิดความงุนงงและแปลกใจ เมื่อเด็กบอกว่า เขาเป็นลูกของช่างตัดผม ชื่อจาเกตวา อยู่ที่ชหิปติ นายศรีบาบูรามคุปตะกับภรรยา ซึ่งเป็นพ่อแม่ของระวี จึงสอบถามซักไซ้ เจ้าหนูก็เล่าให้ฟังว่า เขาชื่อมุนนา ถูกคนฆ่าตายและรบเร้าอยากได้ของเล่น โดยเฉพาะปืน ซึ่งเขาเก็บเอาไว้ที่บ้านของเขาที่อำเภอชหิปติ นายศรีบาบูรามคุปตะและเมีย เชื่อว่าลูกชายของเขาต้องระลึกชาติได้แน่ นายศรีบาบูรามคุปตะไม่พอใจเอาเสียเลย ที่ลูกชายรำลึกชาติได้ เพราะเขาไม่ต้องการให้ลูกคิดถึงอดีตชาติ คิดถึงพ่อแม่คนละชาติ นอกจากคิดถึงแต่เขากับภรรยา ซึ่งเป็นพ่อแม่ในชาติปัจจุบัน ดังนั้นจึงห้ามเด็กชายระวีชางกา ไม่ให้พูดถึงเรื่องราวในอดีตชาติ หรือชาติปางก่อนเด็ดขาด แต่เด็กชายระวีชางกา ก็อดที่จะพูดถึงเรื่องในอดีตชาติของเขาไม่ได้ ทำให้ผู้เป็นพ่อโกรธมาก ถึงกับดุว่าและเฆี่ยนตีเอาหลายหน ข่าวที่เด็กชายระวีชางกา รำลึกชาติได้ แพร่หลายขยายกว้างไกลออกไป แบบปากต่อปาก จนข่าวนี้ล่วงรู้ไปถึงนายศรีจาเกตวาประสาท ช่างตัดผมพ่อของมุนนาหรืออโศกกุมาร ซึ่งถูกฆาตกรโหดเชือดคอตายสยอง ทำให้เขาอยากรู้ว่า เด็กรำลึกชาติเป็นมุนนา กลับชาติมาเกิดหรือไม่ นายศรีจาเกตวาประสาท จึงเดินทางมายังบ้านของเด็กชายระวีชางกา ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอชหิปัตติประมาณ 20 เส้น หรือระยะทางไปไม่ถึง 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นายศรีจาเกตวา มาถึงบ้านของนายศรีบาบูรามคุปตะ ก็เข้าไปสอบถาม เรื่องราวการรำลึกชาติได้ ของเด็กชายระวีชางกา ซึ่งขณะนั้นอายุย่างเข้า 4 ขวบแล้ว แทนที่จะได้รับการต้อนรับอย่างดี ปรากฏว่านายศรีบาบูรามคุปตะ แสดงกิริยาโมโหกราดเกรี้ยว ที่นายศรีจาเกตวา เข้ามาวุ่นวายกับลูกชายของตน ทำให้นายศรีจาเกตวา ต้องรีบล่าถอยกลับไปก่อน แต่ช่างตัดผมผู้ซึ่งอยากรู้ว่า ลูกชายของตนกลับชาติมาเกิดจริงหรือไม่ ก็ไม่ยอมระย่อท้อถอย เขาไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีก พร้อมกับญาติ และคอยซุ่มแอบดู ว่านายศรีบาบูรามคุปตะ ออกจากบ้านไปธุระหรือไม่ เมื่อเห็นนายศรีบาบูรามคุปตะ ออกจากบ้านไปแล้ว เขาก็เข้าไปที่บ้าน พบภรรยาของนายศรีบาบูรามคุปตะ อธิบายให้ทราบว่า เขามีเจตนาอยากพบเด็กชายระวีชางกาอย่างไร มารดาของเด็กชายระวีชางกา เข้าใจและเห็นใจ จึงยอมให้นายศรีจาเกตวาประสาท พบเด็กชายระวีชางกา ขณะที่นายศรีจาเกตวา พบกับเด็กชายระวีชางกาครั้งแรก ได้นั่งรวมอยู่กับญาติหลายคนที่ไปด้วยกัน เด็กชายระวีชางกา อายุ 4 ขวบ จ้องมองนายศรีจาเกตวาอย่างจำได้ แต่ยังไม่กล้าเข้าไปหา นายศรีจาเกตวาประสาท จึงพูดขึ้นว่า หนูน้อยที่รัก เธอชื่ออะไร เธอรู้จักฉันไหม เด็กทำท่าเอียงอายและไม่ยอมเข้าหา นายศรีจาเกตวา จึงพูดประโยคนี้ซ้ำกันหลายครั้ง แต่เด็กก็ไม่ตอบ ทำท่าขัดเขินกึ่งอึดอัดและเริ่มสะอื้น นายศรีจาเกตวาประสาท พูดอีกว่า หนูเอ๋ยไม่ต้องกลัวฉัน หนูจำไม่ได้หรือ ว่าหนูเคยขอเงินฉันซื้อขนมกินบ่อยๆ เด็กยังนิ่งเฉยอยู่เกือบ 20 นาที ถึงได้ลุกขึ้นเดินมานั่งตักของนายศรีจาเกตวา แล้วพูดว่า พ่อ หนูเคยเรียนหนังสือที่ชหีปติ กระดานไม้ของหนูเก็บไว้ในตู้ คราวนี้ ช่างตัดผมผู้เป็นพ่อในอดีตชาติ ถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้ เด็กยังบอกอีกว่า เขามีกระเป๋าหนังสือ ถือไปโรงเรียนด้วย ซึ่งเป็นความจริง เด็กถามถึงของเล่นต่างๆของเขา คือปืน ช้างไม้ตุ๊กตา รูปพระกฤษณะ ลูกหนังผูกเชือกดึงเล่น แหวนทองคำที่พ่อซื้อให้เขา ที่เขาเอาเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะและนาฬิกา ซึ่งนาฬิกาเรือนนั้น นายศรีจาเกตวาผูกข้อมือไปด้วย เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง ปรากฏว่าเด็กชายระวีชางกา จำนาฬิกาของเขาได้ทันทีที่เห็น โดยเฉพาะเรื่องปืน เด็กเอ่ยถึงบ่อยที่สุด เพราะนายศรีบาบูรามคุปตะ ไม่มีปัญญาจะซื้อให้ เนื่องจากฐานะยากจน ส่วนนายศรีจาเกตวาเคยซื้อปืนให้มุนนาเล่น เพราะมีลูกชายอยู่คนเดียว ลูกอยากได้อะไรก็จะซื้อหามาให้ทุกอย่าง เมื่อนายศรีจาเกตวา ถามว่ารอยแผลเป็นตรงคอเกิดจากอะไร เด็กตอบว่า เป็นรอยถูกมีดเชือดคอ แล้วเล่าให้ฟังว่า เมื่อชาติก่อนตนชื่อมุนนา กำลังกินขนมอยู่หน้าบ้าน มีนายชวาหารช่างตัดผม กับนายชตุริคนรับจ้างซักเสื้อผ้า มาชวนเขาไปเล่นเกริ มีผู้เล่าว่าเด็กชายมุนนา ชอบเล่นเกริกับคนทั้งสองบ่อยๆ ตนก็ไปด้วย ทั้งสองพาไปที่สวนใกล้ๆวัดจินตมินี แล้วใช้มีดโกนเชือดคอตนจนสิ้นใจตาย นายศรีจาเกตวาประสาท รู้เรื่องที่เด็กเล่า ตรงกับที่นายชตุริ คนรับจ้างซักเสื้อผ้า ที่เคยรับสารภาพกับตำรวจมาแล้ว แต่กลับคำให้การเป็นปฏิเสธในตอนหลัง ก็เกิดความโกรธแค้นสองฆาตกรเป็นอย่างยิ่ง ตั้งใจว่าจะต้องลากคอ คนใจโหดทั้งสองเข้าตารางให้ได้ หลังจากอยู่กับเด็กชายระวีชางกา ด้วยเวลานานพอสมควรแล้ว นายศรีจาเกตวากับพวกญาติญาติก็อำลามารดาเด็กกลับไป เมื่อนายศรีบาบูรามคุปตะ กลับมารู้เรื่องว่า นายศรีจาเกตวามาวุ่นวายกับลูกของตน และลูกยังเล่าเรื่องอดีตชาติให้ฟังอีก ก็เกิดความโกรธ ด่าว่าภรรยาไปพอแรง และตีเด็กชายระวีชางกาหลายที ตั้งแต่นั้นมา นายศรีบาบูรามคุปตะ ห้ามไม่ให้นายศรีจาเกตวา มาเหยียบบ้านตนอีก ห้ามไม่ให้คนในครอบครัว ตลอดจนเด็กชายระวีชางกา พูดถึงเรื่องราวในอดีตชาติเด็ดขาด แม้แต่เพื่อนบ้านพูดถึงลูกชายรำลึกชาติได้ แกจะโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง และหลายครั้งถึงกับทะเลาะเอ็ดอึงกับเพื่อนบ้าน เหตุที่นายศรีบาบูรามคุปตะ กระทำเช่นนั้น ก็เพื่อต้องการให้ลูกชาย คือเด็กชายระวีชางกา ลืมชาติในอดีตให้หมด ไม่ต้องการให้เด็กหรือคนอื่นๆ มารื้อฟื้นเรื่องในชาติก่อนขึ้นมาอีก ต่อมานายศรีบาบูรามคุปตะ ได้ส่งลูกชายไปอยู่กับญาติ ต่างตำบลนานถึงปีเศษ และในเวลาเดียวกัน นายศรีบาบูรามคุปตะ เกิดล้มป่วยและถึงแก่กรรมลง ทำให้นายศรีจาเกตวาและภรรยา มาเยี่ยมเด็กสะดวกขึ้น เด็กชายระวีชางกา เคยเล่าเรื่องอดีตชาติของตน ให้ครูที่โรงเรียนฟังบ่อยๆ เขาบอกว่า มีความกลัวช่างตัดผม และคนรับจ้างซักเสื้อผ้ามาตั้งแต่เริ่มจำความได้ และเคยเห็นคนฆ่าเขาด้วย คือนายชตุริ ในงานบุญแห่งหนึ่ง และเขายังบอกกับเพื่อนที่ไปด้วยว่า เขาจะแก้แค้นให้ได้ พ่อในชาติก่อน คือนายศรีจาเกตวาประสาท พยายามจะหาทางเอาตัวสองฆาตกร ที่ฆ่ามุนนาลูกชายของเขาเข้าคุกให้ได้ แต่ไม่มีใครกล้าเป็นพยาน เนื่องจากกลัวฆาตกรจะแก้แค้นในภายหลัง ครูประจำชั้นของระวีชางกา เขียนเล่าเรื่องการรำลึกชาติได้ของเด็กคนนี้ ส่งไปให้ศาสตราจารย์บีแอนอตริยะ และศาสตราจารย์ผู้นี้ ได้แจ้งให้ดร.เอียนสตีเวนสันทราบอีกต่อหนึ่ง ดร.เอียนสตีเวนสันจึงได้เดินทางมาอินเดีย และมาที่บ้านของเด็กชายระวีชางกา เพื่อจะทำการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงหรือไม่ และดร.เอียนก็ได้บันทึกข้อมูลทั้งหมดดังได้กล่าวมาแล้วโดยละเอียด จึงสรุปผลได้ว่า เด็กชายระวีชางกา รำลึกชาติได้จริงๆ และอดีตชาติของเขา คือเด็กชายมูลนาหรืออโศกกุมาร และที่น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับกรณีที่เด็กชายมุนนา ตายแล้วเกิดมาเป็นเด็กชายระวีชางกา ก็คือระยะเวลาที่เขาตายแล้ว และมาเกิดใหม่นั้น นับว่าสั้นมาก คือแค่ 6 เดือนเท่านั้นเอง นั่นก็หมายถึงว่ามีเด็กปฏิสนธิในครรภ์ของภรรยานายศรีบาบูรามคุปตะแล้ว 3 เดือน จิตวิญญาณของมุนนาจึงมาเข้าร่างทารกผู้นั้น นาทีลานโพ เรียบเรียง